ครับ ถ้าเป็นกระแสตรงนั้นก็ จะมาแบบนี้นะครับผม ในลักษณะวงจรข้างเบื้องต้นนะครับ จากนั้น ผมจะมาสาธิต ระบบ manual ให้ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมก่อนนะครับผม ระบบ manual ของเรานี่ครับ มีสวิตช์ปรับย่าน เป็นสวิตช์นี่ครับ ปรับไปหา manual manual จะเข้าเส้นนี้นะครับ manual ครับ นี่ครับ ปรับไปที่ manual กดสตาร์ทธรรมดา ครับผม นี่หน้า contact ทำงานครับผม หน้า contact ทำงานปกติครับ กดสวิตช์ off หน้าหน้า contact ปกติ off ปกติครับผม อันนี้เราจะมา ดูที่ย่านของ auto ครับผม auto ผมจะปรับไปย่าน auto นี่คือย่าน auto นะครับ นี่สมมุติว่าเป็นสวิตช์ลูกลอย อันนี้เป็นของ สวิตช์ลูกลอย ทางล่างนะครับ ผมได้สมมุติไว้ว่าเป็นสวิตช์ลูกลอยทางล่าง อันนี้ผมได้สมมุติไว้ว่าเป็นลูกลอยสวิตช์ถังบนนะครับผม เมื่อน้ำถังบน เมื่อน้ำถังบนอยู่ในระดับที่ต่ำ สวิตช์ลูกลอยทำงานนะครับผม นี่ครับรีเลย์ทำงานครับผม ครับ เมื่อสวิตช์ลูกลอยน้ำถังบน ถึงตำแหน่ง ตำแหน่งที่ตั้งไว้ หรือ น้ำใกล้เต็มถัง สวิตช์ลูกลอยจะตัดครับ ดูหน้า contact relay นะครับ ครับ ถ้าสูบน้ำไปสูบน้ำมาเกิดอาการน้ำหมด สวิตช์สวิตช์ตัวนี้ก็จะตัดครับผม จากหน้า contact เอ็น ซี จะเป็น เอ็น โอ ครับผม นี่ครับผมจะสาธิตให้ดูครับ ครับผม อ่า ครับผม ก็ขอกลับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็สั้นๆ เพียงแค่นี้นะครับผม นี่ครับ ที่ magnetic เยอะๆนั่นไม่ได้ใช้นะครับผม magnetic ตัวนี้ไม่ได้ใช้ magnetic ตัวนี้ไม่ใช้ ผมจะเป็นชุดฝึกต่อวงจรของผมนะครับ ผมจะใช้เฉพาะ magnetic หรือว่าเฉพาะวงจรไหนที่ต้องการ magnetic เพิ่ม ครับ ก็ ขอกราบสวัสดีครับ